12:30 น.ของวันที่ 17 เมษายน 2562 ที่สถานีตำรวจนครบาลห้วยขวางมีนายสนามทองเนื้อดีอายุอานาม 55 ปีเป็นพนักงานขับรถขสมก.เขต 4 ห้วยขวางวิ่งระหว่าง ปากคลองตลาดมาห้วยขวางโดยเหตุเกิดเมื่อวันที่ 14 เมษายน 2562 ถูกวัยรุ่น2คนรุมทำร้ายบาดเจ็บบนรถโดยสารขณะที่ตัวเองขับรถอยู่นายสนามกล่าวภายหลังเข้าสอบปากคำกับตำรวจบอกวันนี้ทางตำรวจเรียกมาสอบปากคำเพิ่มเติมเมื่อถูก2วัยรุ่นรุมทำร้ายร่างกาย 14 เมษายนที่ผ่านมาตัวเองนะครับรถมาจากปากคลองตลาดมาถึงบริเวณปากซอยประชาสงเคราะห์ 33/1 พบเห็นกลุ่มวัยรุ่นกำลังเล่นน้ำสาดน้ำกันอยู่ตัวเองก็หักรถหลบกลุ่มวัยรุ่นดังกล่าวขณะเดียวกันก็ได้ยินเสียงตะโกนด่าทอด้วยคำหยาบคายหลายคำระหว่างที่ตัวเองขับรถเมล์คันดังกล่าวอยู่แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะไม่คิดจะมีเรื่องกับวัยรุ่นกระทั่งขับรถมาจอดส่งผู้โดยสารลงที่บริเวณหอนาฬิกาห้วยขวางก็วัยรุ่นกลุ่มดังกล่าวก็ขับรถตามมา2คนกระโดดขึ้นรถแล้วก็มาทำร้ายร่างกายตัวเองได้รับบาดเจ็บที่เบ้าตาขวาและก็ตามร่างกายดังกล่าวและก็แจ้งความที่สถานีตำรวจนครบาลห้วยขวางวันนี้ตำรวจเรียกสอบปากคำเพิ่มเติมผู้สื่อข่าวรายงานส่วนของผู้ก่อเหตุทั้ง2รายตำรวจทำการจับกุมมาสอบสวนเป็นที่เรียบร้อยพร้อมแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บแก่กายเตรียมส่งฟ้องศาลต่อไป
เล่นกันอยู่ ผมขับมา รถก็ไวประมาณ40มันก็ไม่ไวมากหรอกผมเห็นแล้วผมก็เลยหักหลบไป พอหักหลบไปเขาก็มีเสียงด่าขึ้นมาหาว่าผมขับรถไวด่าคำหยาบหลายคำเนี่ย ผมก็ขับมาผมก็ไม่นึกว่าเขาจะกลับขับรถตามมาตีผม ผมขับมาจอดส่งผู้โดยสารที่หอนาฬิกา สักพักก็เขาก็ขับรถตามมาแล้วเขาก็สวนผู้โดยสารขึ้นไปก็ทำร้ายผม พอเกิดเหตุพอไอ้นั่นผมก็ เอารถมาจอดที่ท่าแล้วก็มาแจ้งความกับสารวัตร
แจ้งความกับตำรวจว่าไงมั้งครับ
ผมก็แจ้งความว่าเขาขึ้นมาทำร้ายร่างกายผมจนได้รับบาดเจ็บ มีตา หัว หลายที่ ตำรวจเป็นคนจัดการนะครับ ให้ตำรวจเป็นคนจัดการ
แล้วเจ้าหน้าที่เขาจับผู้ก่อเหตุได้ยังฮะ
เขาผู้ก่อเหตุนะเขา มารายงานตัวแล้วแต่มันยังรอสำนวนอีกอย่างหนึ่ง เกี่ยวกับ ไอ้ผลคดีเกี่ยวกับการ อะไรล่ะ ถ่ายไอ้เนี่ย ถ่ายผลเอ็กซเรย์อะไรอย่างเงี้ย